เดือดดาลงุ่นง่านใจไปพระเวฬุวันไม่ถวายบังคมพระศาสดาเลยนั่งณที่ ข้างหนึ่งแล้วทูลถามปัญหาว่า บุคคลฆ่าอะไรซิจึงนอนเป็นสุขบุคคลฆ่าอะไรซิจึงไม่เศร้าโศกพระโคดมท่านชอบใจการฆ่าทำเอกอะไร ทีนั้นพระศาสดาเมื่อจะทรงพยากรณ์ปัญหาแก่พราหมณ์นั้นจึงตรัสว่าบุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุขฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศกพราหมณ์พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญการฆ่าความโกรธซึ่งมีรากเป็นพิษมียอดหวานเพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธนั้นได้ย่อมไม่เศร้าโศก บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าคัตวาแปลว่าฆ่าแล้วในสัทธนีติปกรณ์ท่านก็กล่าวในไว้ว่าหนธาตุเป็นไปในความเบียดเบียนรูปสำเร็จว่าคัตวาแปลว่าฆ่าแล้ว สองบทว่าสุขังเสติความว่าบุคคลชื่อว่านอนเป็นสุขเพราะเป็นผู้อันความเร่าร้อนคือความโกรธเผาไม่ได้ ชื่อว่าย่อมไม่เศร้าโศกเพราะเป็นผู้มีความโทมนัสอันสูญไปแล้วเพราะความสูญไปแห่งความโกรธ บทว่าวิสมูลสะได้แก่มีทุกข์เป็นผล บทว่ามัทุรคสะได้แก่มีสุขเป็นเบื้องปลาย จริงอยู่ความสุขย่อมเกิดขึ้นเพราะด่าตอบคนผู้ด่าแล้วและเพราะประหารตอบผู้ประหารแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่ามัทุรังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายเอาความสุขนั้น ก็อัคศัพท์ในคำว่ามัทุรคัสสะนี้เป็นศัพท์กล่าวถึงที่สุดบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นชื่อว่าพระอริยะพราหมณ์ฟังเทศนาของพระศาสดากลับได้ศรัทธาได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระศาสดา ได้เป็นพระอรหันต์ต่อการไม่นานนักแล เรื่องพระภารทวาชเถระมาในอรรถกถาพรามณสังยุตควรกล่าวแม้เรื่องกาลกะเศรษฐีในอรรถกถากาลการามสูตรในจตุกนิบาตอังคุตรนิกาย ก็ในคำว่ายังตนผู้ตนีให้ตั้งอยู่ในความ ถึงพร้อมด้วยการบริจาคนี้จะกล่าวเรื่องตรงนี้เป็นอุทาหรณ์ ในกรุงพาราณสีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์แปดสิบโกฏให้ทำโรงทานหกแห่งคือที่ประตูเมืองสี่แห่งที่กลางพระนครหนึ่งแห่ง ที่ประตูนิเวศหนึ่งแห่งได้สละทรัพย์หกแสนให้มหาทานทุกๆวันเขาให้ทานพร่ำสอนบุตรว่าเจ้าอย่าเข้าไปตัดวงทานนี้ของพ่อเสียดังนี้จนตลอดชีวิต ในที่สุดแห่งชีวิตบังเกิดเป็นท้าวสักกะแม้บุตรของเขาก็ให้ทานอย่างนั้นนั่นเหมือนกันบังเกิดเป็นพระจันทร์บุตรของพระจันทร์นั้นบังเกิดเป็นพระอาทิตย์บุตรของพระอาทิตย์นั้นบังเกิดเป็นพระมาตลีบุตรของพระมาตลีนั้นบังเกิดเป็นปัญจสิขะเทพบุตร บุตรของปัญจสิขะเทพบุตรนั้นได้เป็นเศรษฐีนามว่าโกศยะมีทรัพย์แปดสิบโกฏเหมือนกัน โกศยะเศรษฐีนั้นคิดว่าบิดาและปู่ของเราโง่ทิ้งทรัพย์ที่เกิดได้ โดยลำบากเสีย เราจะรักษาทรัพย์นั้นไว้จักไม่ให้ทรัพย์อะไรๆแก่ใครๆดังนี้แล้วจึงให้รื้อโรงทาน เอาไฟเผาเป็นทั้ง กระด้างทั้งตระหนี่เก็บแต่ทรัพย์อย่างเดียวไม่บริโภคด้วยตน ทั้งไม่ให้แก่ชนผู้ควรที่ผู้ควรให้มีบุตรและภรรยาเป็นต้น ก็ก็เศรษฐีนั้นบริโภคข้าวกับรำมีน้ำข้าวเป็นที่สองนุ่งผ้าเนื้อหยาบ กั้นร่มที่ทำด้วยใบไม้บนศีรษะไปด้วยรถเก่าซึ่งเทียมด้วยโคแก่ ทรัพย์มีจำนวนเท่านั้นของเศรษฐีผู้อสัตบุรุษนั้นกลายเป็นดังผลมะพร้าวซึ่งสุนัขได้ด้วยประการฉะนี้ วันหนึ่งเศรษฐีนั้นเมื่อจะไปสู่ราชสำนักจึงคิดว่าเราจักพาอนุเศรษฐีไปด้วยดังนี้ได้ไปเรือนของเศรษฐีนั้นแล้ว ในขณะนั้นอนุเศรษฐีกำลังบริโภคข้าวปายาตซึ่งปรุงด้วยเนยใสเนยข้น น้ำผึ้งสุกและน้ำตาลกรวดผงเห็นเศรษฐีนั้นเดินมาลุกขึ้นจากที่นั้นกล่าวว่า ท่านมหาเศรษฐีเชิญท่านนั่ง ในที่นี้เราจะบริโภคข้าวปายาตร่วมกันดังนี้ เศรษฐีนั้นเห็นข้าวปายาตเท่านั้นก็เกิดมีน้ำลายสอในปากอยากจะบริโภคแท้จริง ถึงอย่างนั้นเขาก็คิดว่า ถ้าเราจะบริโภคในเวลาที่อนุเศรษฐีมาเรือนของเราก็จะต้องทำสักการะตอบแทน เมื่อเป็นเช่นนี้ทรัพย์ของเราก็จะหมดเปลืองไปจึงเพียงแต่นั่งเท่านั้น ถึงอันถูกอนุเศรษฐีรบเร้าบ่อยๆก็กล่าวว่าเราบริโภคมาเดี๋ยวนี้อิ่มเสียแล้วดังนี้หาบริโภคไม่ ในเวลาที่อนุเศรษฐีบริโภคเสร็จแล้วมหาเศรษฐีนั้นจึงพาอนุเศรษฐีนั้นไปสู่ราชสำนักแล้วกลับมายังเรือนของตนอีก แม้ถูกความอยากข้าวปแม้ถูกความอยากข้าวปายาตบีบคั้นก็ไม่บอกแก่ใครๆเลยเพราะกลัวเสียทรัพย์ อดกลั้นความอยากไว้ได้เกิดเป็นคนเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นโดยลำดับ แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่บอกเพราะกลัวเสียทรัพย์ต่อมาเป็นคนอิดโรย นอนกกที่นอนแสว ถูกภรรยาถามรบเร้าบ่อยเข้าจึงบอกเหตุนั้นนางฟังคำนั้นแล้วจึงกล่าวว่าท่านเป็นคนยากจนหรือดิฉันจะหุงข้าวปายาตให้พอชาวกรุงพาราณสีทั้งหมด เศรษฐีนั้นโกรธเหมือนเขาเอาไม้ฟาดที่ศีรษะกล่าวว่าฉันรู้ดอกว่าหล่อนมีทรัพย์มาก ถ้าทรัพย์ที่หล่อนนำมาจากเรือนของสกุลมีหล่อนก็จงหุงต้มข้าวปายาตให้แก่ชาวพระนครเถิด ถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุงข้าวปายาตให้พอแก่คนที่อยู่ในถนนเดียวกันมหาเศรษฐีกล่าวว่าประโยชน์อะไรด้วยชนเหล่านั้น ภรรยากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุงให้พอแก่คนที่อยู่ในเรือนฟากและเจ็ดครอบครัวทั้งข้างนี้และข้างนั้น ถ้าอย่างนั้นจักหุงให้พอแก่คนใกล้ชิดในเรือนถ้านี้ถ้าอย่างนั้นจักหุงให้พอแก่คนที่เป็นพวกพ้องเท่านั้น มหาเศรษฐีกล่าวว่าประโยชน์อะไรด้วยชนเหล่านั้นเล่าถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุงให้แก่ท่านและและดิฉัน มหาเศรษฐีกล่าวว่าหล่อนเป็นอะไรข้าวปายาตย่อมไม่ควรแก่หล่อน ถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุง ให้พอแก่ท่านเท่านั้นมหาเศรษฐีกล่าวว่าเออ ถึงเมื่อหล่อนจะหุงให้แก่ฉันก็อย่าหุงในที่นี้คนเป็นอันมาก คอยปองตอบแทนอยู่หล่อนจงให้ข้าวสารแล่งหนึ่งนมสดสี่ส่วนน้ำตาลกรวดประมาณปลายมือหนึ่ง เนยใสเต็มขวดหนึ่ง น้ำผึ้งประมาณเท่านั้นและภาชนะสำหรับหุงหนึ่งใบฉันจะเข้าไปป่าแล้วหุงบริโภคในที่นั้น นางได้ทำอย่างนั้นแล้วมหาเศรษฐีนั้น ให้คนใช้ถือสิ่งของทั้งหมดนั้นไปป่าให้ก่อเตาที่โคนก่อไม้แห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำให้ขนฟืนและนมมาแล้วส่งคนใช้นั้นไปด้วยกำชับว่าเจ้าจงไปยืนที่ทางแห่งหนึ่งพบใครๆเข้าจงให้สัญญาณแก่ข้าในเวลาที่ข้าเรียกร้องเรียกจึงค่อยมาดังนี้ ก่อไฟหุงข้าวปายาตอยู่คนเดียว ในขณะนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงใคร่ครวญถึงวงทานของพระองค์ ทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมดจึงทรงดำริว่ามหาเศรษฐีนี้เป็นคนตระหนี่ตัดวงของเราเสียจักบังเกิดในนรกเราจักให้โอวาทแก่เขาทำให้เป็นคนควรที่จักบังเกิดในที่นี้จึงตรัสเรียกพระจันทร์เป็นต้นมาทรงเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วตรัสว่าเราจักไปก่อนในเวลาที่เราขอข้าวปายาตนั่งแล้วพวกท่านพึงทยอยกันมาดังนี้ทรงจำแลงเพศเป็นพราหมณ์เสด็จเข้าไปหาเศรษฐีนั้นตรัสถามว่าผู้เจริญทางไปกรุงพาราณสีทางไหนเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าว่าหรือ ไม่รู้จักกระทั่งทางไปกรุงพาราณสีอย่ามาทางนี้จงไปทางโน้น ท้าวสักกะทำทีเหมือน ไม่ทรงได้ยินเสด็จเข้าไปหาถามว่าพูดอะไร เศรษฐีนั้นร้องว่าเฮ้ยเจ้าพราหมณ์หนวกมาข้างนี้ทำไมจงไปข้างโน้น ท้าวสักกะตรัสถามว่าผู้เจริญเหตุไฉนท่านจึงร้องควันและไฟยังปรากฏอยู่ท่านกำลังหุงข้าวปายาตที่จะเป็นสถานที่ที่เชื้อเชิญพราหมณ์ ในเวลาพวกพราหมณ์บริโภคถึงเราก็จะได้หน่อยหนึ่ง มหาเศรษฐีกล่าวว่าที่นี่ไม่มีการเชื้อเชิญพราหมณ์จงไปทางอื่น ท้าวสักกะกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นในเวลาที่ท่านบริโภคเราจักได้หน่อยหนึ่ง มหาเศรษฐีกล่าวว่าแม้เม็ดหนึ่งเราก็จักไม่ให้ท่านข้าวนี้นิดหน่อยพอยังอัตภาพของเราคนเดียวให้เป็นไปได้ ท้าวสักกะทรงสดับคำนั้นแล้วได้ตรัสว่าบุคคลให้พึงของน้อยแต่ของน้อย พึงให้ของท่ามกลางแต่ส่วนท่ามกลางอันน้อยพึงให้ของมากแต่ของมาก การไม่ให้ไม่ควรโกศยะเหตุนั้นเราจะบอกท่านท่านจงให้ทานท่านจงบริโภคและ บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่าอนุมัชโตมัชกังความว่า พึงแบ่งแม้ของน้อยในท่ามกลางทำเป็นสองส่วนให้เสียหนึ่งส่วน จึงแบ่งในท่ามกลางแม้จากกึ่งหลังที่เหลือจากส่วนหนึ่งนั้นอีกแล้วให้ส่วนหนึ่งทีเดียว บาทคาถาว่าอาทานังนับปัจฉนุปัจฉติความว่า จะให้ของน้อยหรือมากก็ตามเถิดชื่อว่าการไม่ให้ไม่ชอบทานแม้นั้นเท่านั้น มีผลมากโดยแท้บทว่าตังความว่าเหตุนั้นเราจะพูดกับท่านคือผู้เจริญ บทว่าพุนชะจะความว่าท่านจงให้ทานด้วยตนเองก็บริโภคด้วย บทว่าอริยมรรคังความว่าท่านจงย่างขึ้นสู่ทางของพระอริยะทั้งหลายได้แก่สัตบุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นผู้ยินดียิ่งในทาน บทว่าเอกาสีความว่าผู้บริโภคแต่คนเดียวบทว่าละปเตแปลว่าย่อมได้เศรษฐีฟังคำนั้นแล้วกล่าวว่าพราหมณ์ท่านพูดถูกใจจักได้หน่อยหนึ่งเชิญท่านนั่งลงเถิดดังนี้ท้าวสักกะประทับนั่งแล้วต่อจากนั้นพระจันทร์ก็มาโดยในนี้เหมือนกันได้กล่าวคาถาว่า ผู้ใดเมื่อแขกนั่งแล้วบริโภคโภชนะคนเดียวการบูชาของผู้นั้นย่อมไร้ผล ทั้งความเพียรที่ตั้งไว้ก็ไร้ผลโกศยะเหตุนั้น ท่านจะบอกถ้าเราจะบอกท่านละผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุข การทำพลีกรรมในชลาลัยมีสระและแม่น้ำเป็นต้นเพื่อให้เกิดทรัพย์ชื่อว่าการบูชาในคาถานั้น ความเพียรที่ตั้งไว้ด้วยสามารถให้เกิดทรัพย์ชื่อว่าความเพียรที่ตั้งไว้มหาเศรษฐีกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเชิญนั่งเถิดจักได้หน่อยหนึ่งดังนี้แม้พระจันทร์นั้นก็นั่งแล้วต่อจากนั้นพระอาทิตย์ก็มาโดยในนั้นเหมือนกันได้กล่าวคาถาว่า ผู้ใดเมื่อแขกนั่งแล้วไม่บริโภคโภชนะคนเดียวการบูชาของผู้นั้นย่อมมีผลจริง ทั้งความเพียรที่เขาตั้งไว้ก็มีผลจริงโกศยะเหตุนั้นเราจะบอกท่านละผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุข คำที่เหลือเหมือนกับคำก่อนต่อจากนั้นพระมาตลีมากล่าวว่า ผู้ใดเข้าไปใกล้สระทุกแห่งย่อมบูชาในที่มีน้ำมากและที่มีน้ำพอประมาณในท่าชื่อว่าโทนะและท่าชื่อว่าติมพรุ และห้วงน้ำใหญ่ซึ่งมีกระแสเชี่ยวถ้าการบูชาในชลาลัยนั้นของผู้นั้นมีผล และความเพียรที่ผู้นั้นตั้งไว้ในชลาลัยนั้นมีผลไซ ผู้ใดเมื่อแขกนั่งแล้วไม่บริโภคภาชนะคนเดียว คำที่จะพึงกล่าวในผู้นั้นแลย่อมไม่มีโกศยเหตุนั้นเราจะบอกท่านละผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุข บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าสรังสัพพังความว่าบุรุษผู้ใดเมื่อทำพลีกรรมแก่อมนุษย์มีนาคและยักษ์เป็นต้น เข้าไปในชลาลัยมีสมุทรและสะพังและสะโบกรณีเป็นต้นสะแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วบูชาคือทำพลีกรรมในที่นั้น บทว่าพหุกายะได้แก่แม่น้ำบทว่าขยายะได้แก่ในสะโบกรณีบทว่าโทเนได้แก่ในท่าชื่อว่าโทนะบทว่าติมพรุติดสมิงความว่าและในท่าชื่อว่าติมพรุ บทว่ามหาวเหความว่าในห้วงแม่น้ำใหญ่ซึ่งมีกระแสเชี่ยว